อย่าเพิ่งเปิดประตูนะจ๊ะอย่าลืม
ช่วยด้วย
เราไม่รู้ว่าคนร้ายมันจำได้หรือเปล่านะแม่นะ
ใช่ อาจจะเป็นคนร้ายไล่ที่ไล่ฆ่าฉันมาก็ได้
อุ้ย ตายแล้วเปิดประตูก็เปิดไม่ได้แล้วทีนี้จะทำยังไงแล้วจะรู้ไหมว่าคนข้างนอกก็เป็นคนดีหรือคนร้ายเนี่ย เอางี้ดีกว่า
โอ้ย
อีลี มึงเครียดอะไรมากมายเนี่ยฮะ
ใครอยู่บ้านไหมเนี่ย
ใครก็ไม่รู้แม่
มานี่สิลูก ไปสิลูก ไปดูที่รูแม่สิ
เฮ้ย กูดูด้วย
เฮ้ย
เสือกมึงรู้ไงรู้ไหนอ่ะ
รู้อะไรอ่ะ
รู้แม่ไง
ไปสิ ฮะมึงเดินมาไหม
ให้ดูรู้แม่
เออให้ดูรูรูสังกะสี
อ๋อ รู้สังกะสี
เออ
อุ้ยแกก็พูดให้เขาลองเขารู้หน่อยสิ
ลอย
เออ รู้สังกะสีใช่ไหม
เออ
โถแม่ก็เคก็นุ
ใครอยู่ไหมเนี่ยเงียบๆจังเลย มีใครอยู่ไหม
โอ้โห แม่
อะไร
แกนี่ไม่ค่อยทำความสะอาดจะน้องสกปรกจังเลยนะรูแกเนี่ย
เฮ้ย อีนี่พูดจาอะไรน่าเกลียด
รูสังกะสี
เออกูรู้แล้วก็กูไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
เออ
แล้วเมื่อก่อนแกใช้ทำอะไรอะ
กูก็แอบดูใครมั่งมึงจะทำไมกูล่ะเร็วๆฮะ
แล้วแล้ว ฝุ่นนี่เต็มเลยวะ วะ
ทำไมเงียบๆจังบ้าน
แม่
อะไร
แม่
อะไรอีลี่
ก็ไม่เห็นใครแล้ววะ ไม่รู้ว่าใครมายืนขวางรูเนี่ย
เอ้า
แล้วมึงจะโวยวายทำไมเนี่ยฮะ
ไม่เห็นเลยอะแม่ เออ ย้ายรูอย่างนี้ต้องย้ายรู
เออ ย้ายรู
แม่
อะไรของมึงวะ
ฉันเห็นแล้วแม่
เห็นอะไร
รูปร่างมันนะนะอุ้
เออ
ยสูงสูงต่ำต่ำดำดำเตี้ยๆอ่ะ
อะไรของมึงวะพูดจาฟังไม่รู้เรื่องดูใหม่ดูให้มันดีๆดิ
อุ้ย แม่แต่ฉันดูแล้วนะ ว่าคนนี้เนี่ยต้องเป็นคนดีแน่
มึงรู้ได้ไง
โอ้ย
ๆเอาก็ไม่เห็นมีอะไรตุงเลยนะ
เฮ้ย ไม่มีอาวุธ
อ๋อ
เออ
ช่วยด้วยมีใครอยู่ไหม
แม่คนดีแม่คนดี
แน่ใจนะเข้ามาคนเดียวหรือเปล่า
จะแน่ใจ อืมคนดีนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเปิดประตูออกไปเลย
เปิด
ลูกเปิดประตูลูก
เปิดเปิดประตูแล้วเหรอแม่
เออเออเออมึงเปิดประตูออกไปเลย
อุ้ยแม่จะดีเหรอแม่
ทำไมมันมันไม่มีอาวุธมา
แต่ถ้าเกิดมันมีอีเน็บมาล่ะฉันก็กลัวเนี่ยแม่คิดดูนะถ้าหากว่าฉันเปิดประตูไปนะแล้วถ้าหากว่ามันแทงมาเนี่ยไอ้แทงแล้วก็แล้วเลยไอ้แทงแล้วคาแล้วฉันร้องชิบหายเลยนะ
มึงจะร้องเสียงดังทำไมล่ะเอามืออุดปากไว้ ไปเร็วๆเข้า
นี่กูอยากรู้ว่าบ้านนี้มึงไม่เคยคุยอะไรกันเลยไงเนี่ยฮะ
จะได้เรื่องไหมเนี่ยแม่
โอ้โหมึงเล่นหมด
เออนะ
เปิดเลยนะ
มึง มึงเล่นซะหมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีมุกเล่นนะมึงนะ เก็บเก็บไว้มั่ง โอ้โห
คาราบาว
ขยี้
โอ้ย ไม่มีใครช่วยนะเนี่ยเอาอีหนูมาช่วยลุงด้วย
โอ้
หนู แหมผมมึงนี่สะดิ้นเลยเว้ย ยอด หนูช่วยด้วยช่วย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เลือดเลือด
เอาสำลีมาบั่นก็ไม่หาย
เฮ้ย
คัน
เว้ย แล้วตัดสินใจข่มขืน
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยร้องบ้าร้องบออะไรไม่เกรงใจเมียเลยมึงเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
แกนี่หาเรื่องให้ข้าไม่มีงานเล่นนะแกเนี่ย
เดี๋ยวเราการแสดงเต็มที่หนู
โอ้โห
ช่วยลุงด้วยช่วยลุงด้วย
ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเป็นใครเนี่ยเป็นคนดีปะเนี่ย
คนคนดีเห็นไหมเนี่ยไม่มีอาวุธถูกทำร้ายมาจะไล่ฆ่าไปชุดเข้าบ้านก่อน
คนดีนะ ไม่มีอาวุธนะ อ่าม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 าเข้าไปเข้าไป
ขอบใจมากนะ
โอ้ย
เข้าบ้านก่อน
ลูก
ไม่เป็นไรนะครับ
สิงไพร
ขอบใจขอบใจขอบใจ
แม่สิงไพรมาช่วยนะ
โอ้เดี๋ยวโอ้ยเบาเบา
นั่งก่อนแม่แม่เข้ามาแล้วแม่
โอ
โอ๊ยตายแล้วแม่
้ย
เป็นไงบ้าง
มีเรื่องด้วยนี่
เฮ้ย
อะไร
แกดูสิ
มันปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยลูก
ว่ายังไง เออเอ้ยไม่น่าตายาถ้าเออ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 เมยแม่หน้าบัดสีชะเออเออเออเอย
เพราะฉันเบื่อเออเอยผัวแก่
หืม โอ้โหนี่หูดังคู่ด้วย
อะไรเนี่ย
ชาเออเออเออเอยมันแย่สิ้นดี
โอ้โห
ชะ
ชาเออ
นาตยา
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
อีบันไลใต้
พูดไปดูมั้ย
โอ้โห มึงดูสีอะไรมาเนี่ย รถไปยิงเอารถหายพุทธมาทั้งคืน
มาลีมานี่
มึงเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ยฮะ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
ไป
หนูอยาก
มึงไม่ต้องพูดมึงไปยืนรถไป
ไป
ไปยืนรถไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่ในความสงบก่อนนะจ๊ะ
โหกูรำคาญ
อ๋อ
เดี๋ยวใจเย็น
นึกว่าผัวแก่ตายแล้วสิมีมีผัวใหม่ผัวเด็กด้วย
นี่ นี่พ่อมึง
โอ้
หึงไม่ดูหน้าดูหลังเลยพ่อหนุ่มคนนี้น่ะเขาเป็นคนช่วยเหลือฉันเอาไว้แล้วนี่นะก็เป็นบ้านของเขาด้วย
เห็นไหมเนี่ย ฮะ
มาหึงหึงอะไรกันเล่า
เขาเขา ช่วยนาตยาไว้เหรอ
ใช่นะสิ
เข้าใจผิดแล้ว
อุ้ยลุงขอโทษลูก
ไม่ใช่
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผัวนาตยาเป็นผัวฉัน
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่ต้องมามึงจะพูดมึงไปยืนนู่นไปไปไป ใครจะให้ไมค์มานะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจ้ะ
พูดทำไมช็อตมึงอะ
แม่มะลิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่เฉยๆนี่ผู้ชายคนนี้น่ะ เขาเป็นผัวฉันเองจ้ะ พัดพรากกันไปหลายสิบปีพอพบเจอกันก็มีแต่เรื่องราววุ่นวาย
โอ้ย
อ๋อ
ฉันถึงสองคนน่ะไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วถ้าไม่เป็นการรบกวนอยากจะขออาศัยอยู่ที่บ้านของแม่มะลิ จะเป็นการรบกวนมากไหมจ๊ะ
นาตยา
ตยา เกรงใจเขานะ
ฉันน่ะคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าถ้าหากว่าเธอน่ะยังไม่มีที่ไปฉันจะให้เธอนะอาศัยอยู่ที่นี่ก่อน กับผัวเธอด้วยนั่นแหละอยู่ด้วยกันที่นี่แหละนะ
จริงเหรอจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ
ขอบใจมาก
นะครับเอางี้เดี๋ยวสิงห์ไพกับเพื่อนจะไปตลาดไปดูยามารักษานะทั้งสองคนแล้วกันนะครับ
ยังไงก็ระวังเนื้อระวังตัวนะลูก
เออเออไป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 
ครับแม่
ไอ้หนูระวัง
รีบไป
ไม่ต้องห่วง
ตัวนะลูกนะ
จ้าจ้าอีกไปไป
จะรีบกลับมาครับ
ไปรีบกลับนะลูก
ไป
ขอบใจลูกขอบใจ
แม่จ๋าฉันลืมเลยว่าข้าวสารหมดเดี๋ยวฉันไปซื้อข้าวก่อนนะเดี๋ยวจะรีบมานะแม่นะอีเล่มึงไม่ต้องไปมาแน่
อ๋อระวังตัวนะลูก ไป ไปโน่น ไปโน่น ขอบใจนะจ๊ะแม่มะลิ
โอ้ย
นาตยาเอาอย่างนี้นะเธอน่ะเป็นผัวเป็นเมียกันไอ้ครั้นที่ว่าจะมานอนกลางบ้านมันก็จะเป็นการน่าเกลียดเดี๋ยวฉันยกห้องนางมาลีให้แล้วกันนะจ๊ะ แม่ แม่ แกพูดอะไรนู้นเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มานี่เลยมานี่เลยแกเนี่ย
ทำไม
อุ้ยให้เขามาอยู่ก็พอแรงแล้วจะให้เขามานอนในห้องฉันอีก
อ้าวก็เขาเป็นผัวเมียกันจะให้ไปนอนกลางบ้านได้ยังไง
เอ้าแกก็รู้อยู่เขาบอกอยู่หยกๆเนี่ยผัวเมียเนี่ยเพิ่งจากกันมาเลยสิบกว่าปีแล้วมาอยู่บ้านฉันกันบ้านฉันสะเทือนถึงไหนหรอ
อีนางนี่มึงนี่เป็นเด็กเป็นเล็กลูกผัวยังไม่มีคิดไปถึงไหนเนี่ยฮะ
แม่แกคิดดูสิแกให้เขามานอนห้องข้าแล้วเขาจะไปนอนไหนล่ะ
นี่อีมาลีห้องก็มีเยอะแยะไปถ้ามันเรื่องมากนักมึงก็ไปนอนเล้าหมูด้วย
แม่ ให้ฉันไปนอนล้าวหมู
เออ
หน้าตาสวยๆเนี่ยไปนอนล้าวหมู
หน้ามึงอะสมควรนอนกับหมูละ
ตายแล้ว แม่แกคิดดูสินะแม่ฉันเนี่ยเลี้ยงหมูนะแล้วเลี้ยงไม่ธรรมดานะเลี้ยงแต่ตัวผู้ทั้งนั้นเลยอุ้ยแม่เลยให้ฉันไปนอนในล้าวหมูเลยแล้วฉันจะทำไงแล้วฉันก็ไปนอนไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเอง
มึงมึงนอนได้ไหมถ้ามึงนอนไม่ได้มึงก็ไปนอนศาลาวัดโน่นเรื่องมาก
ก็ได้
เออ
นอนก็ได้
ไปเลย
แต่แกต้องจำไว้นะ
ทำไม
หากว่าฉันร้องผิดเสียงแกต้องรีบมาช่วยฉันนะ
ไปดูมันด้วย
แม่มะลิขอบใจมากนะจ๊ะ
จ้ะไม่เป็นไรเอาอย่างนี้นะพักผ่อนกันตามสบายเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวไว้รอ
จ้ะขอบใจมาก
ขอบใจนะแม่มะลิ ตยา
เป็นไงบ้างดูสิ
มันไม่ได้เจอกันซะแล้ว
ก็ใช่นะสิเจ็บมากไหมเดี๋ยวไปทำแผลให้
เจ็บ หลายปีแล้วนั้น นานแล้วน้อง
ก็ใช่นะสิ
ที่เราจากห้อง
จ้ะ
เคหา
ไม่ต้องอ้อนเมียก็ได้
ลืมผัวอย่างเรา จนอาตยา
ยังไม่เคยลืม
ก่อนเคยเจอจา เมียเจ้า
ยังหวน
เกือบตายแล้ว
ระลึก นึกถึง ลูก
ก็นั่นดิดิ
ที่พันผูกนำพา ลูกไปอยู่ไหน ไม่เห็น หน้า ยังทุกข์ราลายเท่า
ถึงลูกหายไปแล้วก็ไม่เป็นไร
ทำไมเล่า
เดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่ แม่มึง
ป้า ทำหน้าทะเลน
เหมือนจะห้ามนะ
ทำเป็นทะลึ่ง มาทำขังขึ้น
ทำไมอ่ะ
อายเขา
ไอ้ใครอ่ะ
พูดจาบองบองอายเจ้าของบ้าน
งั้นเราคุยกัน เบาๆ
ไป
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
กองเชียร์ด้วย
ใคร